เนื้อแท้จับมือ CP ALL และ NSL FOODS เปิดตัวแซนด์วิชอบร้อนเนื้อพรีเมียม ตอบโจทย์คนรักเนื้อ วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศ เนื้อแท้ แบรนด์ร้านอาหารคุณภาพชื่อดังของคุณ วีรชน ศรัทธายิ่ง หรือโต อดีตนักร้องนำวง Silly Fools ประกาศความร่วมมือครั้งสำคัญกับ NSL FOODS บริษัทผู้ผลิตแซนด์วิชอบร้อนอันดับหนึ่งให้กับ 7-Eleven ร่วมกันเปิดตัวแซนด์วิชรสชาติใหม่ล่าสุด เนื้อย่างซอสแจ่วชีสโทสต์แซนด์วิชที่รังสรรค์ขึ้นจากเนื้อวัวคุณภาพดี และซอสแจ่วสูตรพิเศษ วางจำหน่ายแล้ววันนี้ที่ร้าน 7-Eleven ทั่วประเทศ ผลิตภัณฑ์ใหม่นี้เป็นการผสมผสานรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ของทางร้าน เนื้อแท้เข้ากับความสะดวกสบายของแซนด์วิชอบร้อน ภายใต้คอนเซปต์ นัวแท้แซ่บใหม่ใกล้บ้าน นำเมนูเด็ดจากร้านเนื้อแท้มาเสิร์ฟให้ทานกันแบบใกล้บ้าน ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคที่มองหาอาหารอร่อยคุณภาพดี รวดเร็ว และหาซื้อได้ง่ายในเวลาเดียวกัน
ครับก็ สำหรับตัว Product อันนี้ที่ออกมาเนี่ยจริงๆแล้วมันก็เป็นวิธีที่ดีมากที่จริงๆแล้วเราอยากจะให้สเต็กของเราเนี่ยออกไปเยอะๆแต่ว่าเป็นไปไม่ได้ที่สเต็กมัน จะขายในเซเว่นนะครับแต่ทำไงได้ก็คือทาง NSL ก็เสนอว่าเป็นขนมปังใส่เนี่ยมันน่าจะไปได้ง่ายที่สุดนะครับแล้วก็ เขาก็เป็นแบบเหมือนกับกูรูทั้งเรื่องด้านผลิตภัณฑ์ที่เป็นprocess เนี่ยทำยังไงให้มันรสชาติพยายามให้ถึงของสดให้ได้เนี่ยเขาก็พยายามเต็มที่แล้วก็มันก็กลายเป็น product นี้นะครับแล้วก็ มันก็คือตัวนี้นะครับแซนด์วิชเนื้อย่างซอสแจ่ว นะครับ
จุดเริ่มต้นที่มาที่ไปเป็นไงที่ออกมาเป็น
เริ่มต้นมันต้องเริ่มต้นจากผมเปิดร้านอาหารเลยนะมันก็เลยร้านมันก็ดังร้านดังเสร็จปั๊บมันก็มาเป็นแซนด์วิช
อ๋อ
พูดเลยพูดเล่นงงงงนะครับ
เป็นการต่อยอด
อ้าวคำถามก็คือว่า
ต่อยอดต่อยอด
ก็คือมันมาจากว่าโอเคตัวสเต็ก แจ่วเนี่ยเป็นสเต็กยอดฮิตเรา
อ๋อ
7-Eleven สนใจ NSL สนใจทำยังไงให้มันเป็น mass กว่านี้
ครับ
นะครับเพราะชิ้นในร้านอาหารมันก็แพงใช่ไหมฮะเนื้อ นี่คือต้นสาเหตุที่ทำยังไงให้มันเป็น mass แล้วก็คนเอื้อมถึงได้
ครับ
นะครับชิ้นหนึ่ง49 บาทครับ
แล้วพอมันเป็นบริบทที่เป็นแซนด์วิชอย่างเงี้ยมันแตกต่าง
เออแซนด์วิชเออ
พอมันเป็นอยู่ในบริบทที่เป็นแซนด์วิชอย่างเงี้ยค่ะ มันแตกต่างจากเมนูที่อยู่ที่ร้านของเรา
มันแตกต่างอยู่แล้วครับเพราะมันเป็น processed food แล้วมันเป็นแซนด์วิชเราไม่มีเมนูแซนด์วิชในนี้นะครับแล้วก็ คือ จะพูดยังไงดี เป็นความพยายามที่ทำยังไงให้คนได้กินเนื้อแท้ได้กว้างที่สุดแค่นั้นเองพยายามที่สุดได้ประมาณนี้กับเทคโนโลยีสมัยนี้นะครับต่อไป NSL พัฒนาเทคโนโลยี ล้ำยุคกว่านี้ก็อาจจะเป็น สเต็กให้เลยถึงบ้านเลยก็ได้นะครับแต่ตอนนี้มันได้ประมาณแซนด์วิชนี้ครับ
อย่างตัวซอสทำไมต้องเป็นซอสแจ่วครับพี่
เพราะว่ามันดังครับมันเป็นเมนูที่มันฮิตของเราอยู่แล้ว ซอสแจ่วคือซอสแจ่วจากในร้านของเรานะครับเรามา process ทำไงให้มันให้คนได้กินกันเพราะเป็นซอสที่คนชอบเป็นรสชาติที่คนชอบครับ
ครับ
ครับ
อ่ะ ทาง NSL ทำวันนี้ยังไงบ้างเอ่ยครับ
ครับ ก็โดยหลักแล้ว NSL เนี่ยพยายามหาสินค้าใหม่ๆตลอดอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ พัฒนากับหลายๆแบรนด์ ถ้าไปดูสินค้า NSL จะมีการ co กับแบรนด์หลายๆแบรนด์อยู่แล้ว ทีนี้เราก็มองว่าเนื้อแท้ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่มีชื่อเสียงอยู่ในตลาดนะครับ ก็มีโอกาสได้คุยกันนะครับ แล้วก็เป็นการรังสรรค์อย่างคือว่าสเต็กเนื้อเนี่ยมันจะมีเครื่องเคียงนะบางทีมันจะมีส่วนที่เป็นคาร์โบไฮเดรตส่วนที่เป็นผักหรือเป็นอะไร เราจะทำไงให้ combination ของสเต็กเนื้อเนี่ยเข้ามาอยู่ในการนำเสนอที่สะดวกขึ้น ก็เอาตัวคาร์โบไฮเดรตเอาตัวเนื้อเราใส่ชีสเพิ่มเข้าไป ทำไงให้กัดในคำเดียวเนี่ยมันเป็น combination ของทั้งหมดรวมอยู่ในคำเดียว ซึ่งผมคิดว่าอันนี้มันก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคด้วย แล้วก็เดินกินสเต็กได้อะไรก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ที่เรารวมเอาความอร่อยของเนื้อแท้ที่มีอร่อยอยู่แล้วนะครับ มาทำไงให้ดูสะดวกแล้วก็ตอบโจทย์ของไลฟ์สไตล์มากขึ้น
แบรนด์ขยายหรือว่าต่อยอดยังไงเพราะยุคนี้เป็นยุคของโซเชียลเด็ก Gen Z Gen Z อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับใช่เพราะว่า gen ใหม่ๆนี่ก็ต้องการความรวดเร็วอยู่แล้วนะฮะแทนที่จะไปนั่งทานสเต็กในร้าน อันนี้ก็ ทานเนื้อแท้ได้ ทุกหนทุกแห่งใน เซเว่นมีเป็น 15,000 สาขาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็สะดวกแล้วก็รวดเร็ว
จริงๆผมกับทาง NSL เนี่ยเรามีอะไรที่ทำกันอยู่มากกว่าอันนี้นะครับ จะค่อยๆมีอะไรออกมานะครับ แล้วก็เป็น partner ที่ดี แล้วก็น่าจะมีอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นออกมาในอนาคตครับ
มีคิดแผนไว้แล้วถ้าซอสแจ่วตัวนี้เป็นเซเว่นแล้วจะมี product อะไรใหม่ๆออกอีกไหมโต
มันก็ต้องผ่านเซเว่นด้วยนะ เราต้องให้เซเว่น
คือ
ชิมด้วย
NSL เรามีโรงงานทำฮาลาลอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราเป็น โรงงานฮาลาลทั้งโรงงานเลย เพราะฉะนั้นโอกาสในการจะพัฒนา Product กับเนื้อแท้เนี่ยค่อนข้างจะเปิดกว้างอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นอนาคตอาจจะเป็นของหวาน หรืออาจจะเป็นเนื้อที่เป็นในรูปแบบอื่นๆนะครับ อันนี้ก็คงจะมีการพูดคุยกัน แล้วก็นำเสนอกับทีม 7-Eleven ทีมการตลาดทีม R&D เพื่อผสมผสานยังไงให้มันออกมาเป็นตัว Product ที่จับต้องได้
แต่จะไม่บอกสินค้าก่อนนะครับ เป็นความลับนะครับ เดี๋ยวคนเลียนแบบครับ
โอเคอ่ะอยากให้แบบพี่โตฝากหน่อยครับสำหรับ
ครับก็ฝากทุกคนลองชิมนะครับ หนึ่งชิ้นเนี่ยวัดละประมาณ 91 กรัมนะครับ ผมกินประมาณ 4 ชิ้น อิ่มนะครับก็คือ 2 คู่นะครับ เท่ากับสเต็กประมาณ 200-300 กรัมเท่าที่ร้านนะครับ ใครเดินทางแล้วยังอยากกินอะไรที่มันมีรสชาติหน่อยไม่ใช่จืดๆนะครับ อร่อยอร่อยแล้วก็มีทั้งแป้งมีทั้ง เนื้อแล้วก็ต้องอย่างผมต้องมีน้ำตาลด้วยจะหวานๆหน่อยนะครับ มันถึงจะมีแรงก็ลองไปซื้อกินดูครับ ผมชอบนะ แล้วก็ผู้บริหารทุกคนเท่าที่ผมแว่วๆมาเนี่ยเขาชอบเหมือนกัน แล้วก็ชอบจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นลองชิมดู ผมเองเมื่อวานจะพยายามจะไปซื้อที่ร้าน ภรรยาผมจะไปก็ไม่มีแล้วหมด ทุกคนแย่งไปกินหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ลองอีกทีหนึ่งนะครับ ลองไปกินแล้วก็เดี๋ยวจะเพิ่มเข้าไปในร้านครับ
ช่องทางหาซื้อได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ
7-Eleven ครับ 7-Eleven ครับ
สาขา
ครับ ทุกสาขาครับ
ขอบคุณครับขอบคุณพี่โตนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ